แต่ผมไม่รู้นะคะว่าต้องทำอะไรบ้าง
สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Mask Gamer
ผมจะจัดการทั้งหมด
TV อีกแล้ว <coughs>
คุณแค่ทำ
เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft ผมเวอร์ชัน 0.2.1 Alpha Wood เอง ก็อยู่ใน part ที่ 17 กันแล้วนะครับเป็นเวลานานเหลือเกิน นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ part ที่ 2 แล้วนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะของมาวิกใหม่กันนะครับ วันนี้เราจะข้ามฝั่ง
คุณมอส
ไปขุดต้นไม้ตรงนู้นนะครับ โอเค
คุณมั่นใจได้ไงว่าคุณทำได้
ก็บ้านผมยัง อุ๊ย ดีครับ ดี
งานบริหารมันยังผ่านมาได้ นี่แค่เป็นพรีเซนเตอร์
ดีเด้
คุณแค่ยืนถ่ายรูปไล่สัมภาษณ์ มันง่ายกว่าเยอะมากสำหรับคุณแล้ว
แต่ถ้าฉันไม่ถนัดฉันก็ไม่อยากทำ
โอเค
ผมเชื่อว่าคุณทำได้ และผมมั่นใจว่าผมคิดไม่ผิด เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องกังวล ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ สร้อย
นะครับ ตรงไหนต้นไม้ใหญ่ครับ ตรงนี้ไหนครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ปุราซื้อให้ค่ะ เมื่อคืนเขากลับบ้านแล้วเราก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว
ก็เพราะว่าคุณมอสเนี่ย เขาเหมาะสมกว่าทุกอย่าง
คุณใช้อะไรคิดคะถึงบอกว่าพี่มอสเหมาะสมกว่าทุกอย่างแต่ฉันสวยกว่า ขาวกว่า และพี่ โสด ไม่เหมือนพี่มอสที่มีผัวแล้ว
ผมขอโทษนะ ทำไมไม่ได้เป็น ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขออนุญาต เชิญคุณมาดินเนอร์ แค่คุณกับผมสองคน แบบนี้ มันพอที่จะทำให้หายโกรธได้ไหม สารวัตรครับ ผมได้ชื่อเจ้าของรถที่สารวัตรให้ไป
โอ้ครับ
ขอบคุณครับ
ปลูกครับ ปลูกครับ
การุณสักการะ
ปลูกครับ ปลูกครับ
คนที่ขับรถตามคุณคือ คุณการุณเหรอคะ
ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณกลัวจนทำอะไรไม่ถูกนะ
ได้ยังไงฉันไม่ได้ห่วงไอ้ฉันเป็นห่วงลูก แล้วถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าลุงเสือเป็นใครแล้วเขาเอาลุงเสือไปทำยังไง
เนี่ย
ไม่ครับ เขาจะไม่ได้ตัวลุงเสือไป และไม่มีร้ายคุณได้อีก ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่า ผมจะปกป้องคุณกับลูกของคุณ ด้วยชีวิต
เนี่ยต้นไม้เราจะปลูกไว้แถวๆนี้ก่อนนะครับโอเค
คุณบุตรครับ คุณอย่าเพิ่งคิดเรื่องอะไรไม่เลวร้ายเลยนะ
เนี่ยหยิบมาต้นหนึ่งครับ แล้วเราก็จะปลูกตรงนี้ใกล้ๆอุ้ย
อาจทำให้หมดไปก็ได้
เนี่ย นี่เลยครับ
กองกำลังตำรวจไปเฝ้าคุณการุณสักการะ
ครับ
เขาทำอะไรผิด
เขาไม่ทำอะไรผิดครับ
ถ้าเขาไม่ทำอะไรผิดแล้วท่านตำรวจไปเฝ้าเขาทำไม รู้ขึ้นมา เราจะโดนฟ้องกลับ
ผมทราบ แต่ ผมอยากขอร้องให้ท่านช่วยผม
ผมไม่ช่วยหรอกมันไม่ใช่เรื่องเลย ออกไปได้แล้ว
ท่านครับ
เนี่ยเผาไม้กันก่อนนะครับขอโทษทีว่ามีเสียงนะครับ พอดี
ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยแล้วก็ยินดีนะครับ
เวลาเล่นชอบเงียบ
ยินดี 24 ชั่วโมง
ไม่มีวันนั้นแน่นอน และต่อไปนี้ก็อย่ามายุ่งกับแม่
อีกยโสเลยนะ
คุณทิเบศครับ ไอ้เจ้าโกลานเอาเงินมาคืนผมแล้วนะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่คุณกันแล้วกัน
ผ่านมาทำแล้วครับ อีก2อันเท่านั้น
ใช่ครับ อาหารร้านนี้อร่อยมาก แต่ว่า เหมือนว่า ผมมีของที่จะมอบให้คุณ
ว้าวสวยมาก ปัดไม่เคยเห็นต่างหูเพชรเม็ดไหนที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าคุณจะไม่ว่าอะไร ผมรบกวนใส่ให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นเลย
นี่สินะ
นั้นผมเห็นมองเห็น
เขาถึงได้บอกว่าความโลภเนี่ยมันมักจะมีสัตว์ที่เรียกว่ามนุษย์มากกว่า
ใครเห็นแวบๆนะฮะในหน้าจอจะมีถ้ำอยู่นะครับ
สุขที่ได้มา
ถ้าใครเห็นนะ
แต่หารู้ไหมว่าปลายทางมันคือความ
เดี๋ยว
และผมนี่แหละ จะสอนให้คุณรู้จักกับคำว่าทุกข์นั่นเอง
จะ
นินปัด สวยมากเลยครับ
จริงเหรอคะ
ปักเป็นทางเฉยๆฮะ ปักว่าแบบเราไปถ้ำอะไรเงี้ยจะได้รู้ไงว่าไปทางไหน
แม่เชื่อเลยนะว่ายายแก่มากกับเราแน่
นะครับ แทนที่เราจะพายเรือ
เราก็ต้องดูแลคุณตลอดแน่เลย
ไม่เป็นไรครับว่ายน้ำเดี๋ยวก็ถึง เวลา เจอหมูด้วยฮะ เจอถ้ำแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่แก่
ตรงนี้ก็มีนะ ฮะนี่มันเป็นบ้าน นี้ นะ แถวนี้เราจะไม่มาดีกว่า
คุณดื่มไปไม่กี่แก้ว
มันอันตรายเกินไปนะครับ
เมาแล้วเหรอครับ
คือปกติปัดไม่ค่อยได้ดื่มนะคะ คุณแม่ท่านห่วงปัดมาก
มีอะไรไหม
คุณนะ ไม่บอกแล้วแหละ
ทีนี้เนี่ย คุณค้างที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่สิคะ ขืนกลับไปสภาพแบบเนี้ยโดนคุณย่าดุแน่
ตกวัน หน่อย ขึ้น
ถ้างั้นเนี่ย เชิญคุณพักผ่อนตามสบายนะครับ ผมไม่กวน
นะครับสักครู่นะครับ
ก่อนสิคะ
ลงมา
คุณเป็นผู้ชายคนแรก
ว้าว
ที่ทำให้หัวใจของปัด เต้นแรงได้มากขนาดนี้
ว้าว สวนสยาม มันเกี่ยวอะไรไหม
ปัดชอบ ปัดพูดจริงๆนะ
หลอกกู แล้วถ้ำที่แท้จริงอยู่ไหนครับเนี่ย ถ้ำมันอยู่แถวนี้สิ มันต้องอยู่ที่
<laughs>
หยุดแล้ว ไปทำมือกันอุ้ยน้ำ ตรงนี้เราต้องโหลดนะ จึ๊บโอเคเรียบร้อยผ่าน
ผมไม่อยาก
ดอกคอด้วย จึ๊บ
ขนาดเนี้ยยังไม่สนใจอีกเหรอ
อุ้ย ทำเท่าไหร่อะนะ หินเรืองแสงเหรอครับนะ น่าไปซะเหลือเกิน ส่วนซอมบี้ผมก็ปิดอยู่นะยังไม่เปิด
วันนี้คุ้มทันทีรับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์เอ็กซ์โป 30 ชั่วโมงวันนี้ต้องลองแล้วคุณจะเชื่อ
เดี๋ยวนะ ซึบ มันน่าจะมีอยู่นะแถวนี้ มันไม่มีก็ให้มันรู้ไป
ความสวยที่ต่าง ด้วยการ
ถ่านก็ได้เหล็กก็ได้ขอหน่อยเถอะ
มา ด่วน
แป๊บหนึ่งครับ
พูดยากกัน โอ้ย
แป๊บยังไม่อาบ
ฮะ
ยังไม่อาบ เดี๋ยวไปอาบเอง
อะไรนะ
เดี๋ยวไปอาบเอง
ต้องมาดิมันเนี่ยน้ำจะเต็มเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงที่
จะเบื่อ
ไม่มีเลย กินกัน
ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย เกลืออย่างเดียวไม่พอค่ะ ลองนี่คอลเกตสูตรเกลือถ่าน charcoal มี Active Salt และถ่าน charcoal ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียและกลิ่นปากเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี ไปกันต่อ
4 ทุ่มแล้วนอนแล้ว
ช่วยลดกลิ่นปากคอลเกตสีฟันอันดับ
กระตุกนี้มันแปลกๆกันเนี่ย
ช็อกโกแลตฟอนโอวอน อยากบอกความรู้สึกบอกด้วยฟอนโอวอน
ไป
ที่ลาโรชอองฟอง BSC คอนซอยและอีกหลายแบรนด์ดังที่ 20 กุมภาพันธ์ศกหน้า
เอาเฮ้ย
ให้เด็กสื่อสร้างสรรค์ได้ตามชอบ
ได้แล้วได้
ส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทุกวัน แค่ซื้อโฟร์โมสต์โอเมก้ารับฟรีสมุดแม่เหล็กฝึกคำศัพท์มี3 แบบถึง
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ไปเหมืองกันนะครับก็ไปสำรวจหาที่อยู่กันก่อนโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย